ฟัง ส่งใจให้ทหารไทยที่ชายแดนต่อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เย็นจิตพอดีด้วยนะคะทุกท่าน ตะวันแดงยามเมื่อแรงแสงอ่อนตะวันร้อนนกบินร่อนสู่รัง ส่วนน้องมีอยู่แนวหลังสงสารพี่จังทหารไทยชายแดนอยู่ชายแดนนั้นคงลำบากถึงจะเหนื่อยยากให้อดทนพี่จ๋า เขมรยิงปืนใหญ่เข้ามาทุกเช้าประชาเซเว่นโรงพยาบาล โดนโรงเรียนหักพังเสียหายผู้คนล้มตายตั้งมากมายหลายคน ทนบ่ได้อดใจบ่อยู่ ทนบ่ได้อดใจบ่อยู่ทหารไทยออกกู้ยิงสู่ทอกัน เสียงสะบันยิงสนั่นหวั่นไหวนี่แหละคือทหารไทยให้จื้อจำเด้อเอาไว้ ไทยนั้นรักสงบถึงลบไม่คลาดก็เอกราชชาติไทย ไม่ว่าเขาชนที่ไหน มาย่ำยีไทยมึงต้องได้เจอดี ตายเป็นผีเฝ้าชายแดนเราแน่พวกมึงมาแย่รังมดแดงทำไม แม่ทัพภาคสองนั้นทนไม่ไหวท่านจัดการให้ตามความต้องการทหารบกทหารพรานติดต่ออีกทั้งตชดร่วมสมัครสมานสั่งการเข้าที่ภูมะเขือเขมรตายเป็นเบื่อที่ภูมะเขือนั่นไง จำเอาไว้ ที่หลังให้มึงจื้อ จำเอาไว้ ที่หลังให้มึงจื้อมึงจื้อมึงจื้อมึงอย่าขี้ดื้อสอรอสองหา บอกแล้วนะให้อยู่ตามลำพังมาเป็นตาตั้งแต่นอเว้นเขมรถูกยิงตายซ้ำ ผู้นำของเราเก่งฉกาจต้องรักษาชาติเอกราชชาติไทย ไม่เคยรังแกชาติไหนไทยต้องเป็นไทยยืนยงเรื่อยมา ถึงจะเสียขาเสียแขนดีกว่าเสียดินแดนให้กัมพูชา อย่ามาท้าสู้รบตบตี อย่ามาท้าสู้รบตบตีมึงอย่ามาราวีให้ด่วนหนี เด้อมันหาย จำเอาไว้ ที่หลังให้มึงจื้อ จำเอาไว้ ที่หลังให้มึงจื้อมึงจื้อมึงจื้อมึงอย่าขี้ดื้อสอรอต้องหา บอกแล้วนะให้อยู่ตามลำพังมาเป็นตาตั้งแต่นอเวน
เขมร
เขมรถูกยิงตายซ้ำ ผู้นำของเราเก่งฉกาจต้องรักษาชาติเอกราชชาติไทย ไม่เคยรังแกชาติไหนไทยต้องเป็นไทยยืนยงเรื่อยมา ถึงจะเสียขาเสียแขนดีกว่าเสียดินแดนให้กัมพูชา อย่ามาท้าสู้รบตบตี อย่ามาท้าสู้รบตบตีมึงอย่ามาราวี ให้ด่วนหนี เด้อมันหาย
ฝากเพลงชุดใหม่ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ เย็นจิตพอดีขอฝากงานเพลงชุดใหม่ไว้ด้วยนะคะชื่องานเพลง ส่งใจให้ทหารไทยที่ชายแดนค่ะแล้วอีกเพลงส่งใจ ส่งใจให้แนวหน้าค่ะ แล้วก็อีกเพลงห่างกะสร้างเถาะพี่เป็นการประพันธ์ของอาจารย์ออสเทอร์โบค่ะที่เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของอาจารย์สุมทุมไผ่ริมบึงค่ะแล้วก็เป็นพี่ชายแท้ๆพ่อแม่เดียวกันนะคะซึ่งอาจารย์ออสเทอร์โบก็แต่งเพลงให้เย็นจิตพอดีร้องมาเยอะแยะมากมายนะคะสั่งฟ้าไปหาพี่นะคะ ก็อาจารย์ออสแต่ง <coughs> โทษจ้ะ <coughs> แล้วก็มีหลายเพลงจ้ะ ยังไงก็ขอแรงใจขอน้ำใจไมตรีจิตอันงดงามของ FC ทุกท่านนะคะถ้าหากว่ายังรักยังไม่ลืมเย็นจิตพอทีวีนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เพลง ทั้ง3เพลงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นเพลงที่ ให้ส่งกำลังเราช่วยกันส่งกำลังใจผ่านเพลงนี้ให้ทหารไทยที่ชายแดนนะคะแล้วก็ เราก็จะได้ มีเกราะป้องกัน นะคะตลอดไปเพราะว่าทหารไทยเรานั้นเข้มแข็งนะคะคือเข้มแข็งทุกๆหน่วยงาน โดยเฉพาะแนวหน้านะคะ ยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้แนวหน้าทุกท่านนะคะจากเย็นจิตพอทีวีค่ะ ซึ่งเป็นนักร้อง มายาวนานนะคะรุ่น ไหนล่ะ รุ่น 90 <laughs> <laughs> ค่ะ ยังรับใช้แฟนเพลงทั่วประเทศไทยค่ะ หากว่าท่านไหนอยากจะติดต่องานการแสดงเย็นจิตรพรเทวียังรับงานตลอดนะคะ วันที่ 13 ธันวาก็แสดงอยู่ที่พัทยานะคะ ขึ้นเวทีรับหน้าที่ขึ้นเวที 1 ชั่วโมงเต็มนะคะ วันที่ 13 ธันวาคมค่ะ 2568 นะคะ 081 367 3267 ค่ะ